เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พระพุทธมนต์บทหนึ่ง ที่รู้จักกันดี และมีเป็นอันมาก ที่สวดกันอยู่เป็นประจำ ด้วยถือกันว่า จะนำให้เกิดความสุขสวัสดี มีมงคลนานา พระพุทธมนต์บทนั้น คือพระพุทธชัยมังคลคาถา หรือบางทีก็เรียกกันสั้นๆว่าบทพาหุง เพราะขึ้นต้นด้วยพาหุง มีทั้งหมดแปดบท จากพระพุทธมนต์นี้ทำให้ได้ความเข้าใจถูกต้องยิ่งขึ้น ว่าพระพุทธเจ้าทรงสามารถเป็นผู้พิชิตได้ด้วยทรงใช้พุทธวิธีต่างๆกัน ที่เหมาะแก่เหตุการณ์หรือมาร ที่ต้องทรงผจญ มิได้ทรงใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเพียงวิธีเดียว ดังที่มักจะเข้าใจกันว่าทรงใช้พระเมตตาบารมีเท่านั้นบ้าง ทรงใช้พระขันติบารมีเท่านั้นบ้าง ความเข้าใจเช่นนี้นอกจากเป็นความไม่ถูกต้องตามเป็นจริงแล้ว ยังทำให้ไม่เห็นพระปัญญาสามารถของพระพุทธเจ้า ให้กระจ่างแจ่มชัดอีกด้วย ทั้งๆที่ทรงมีพระปัญญาฉลาดลึกพ้นมนุษย์อมนุษย์ทั้งปวง ทรงล่วงรู้ถูกต้องท่องแท้ ว่าจะต้องใช้วิธีใดจัดการกับเรื่องใดผู้ใด จึงจะทรงได้รับชัยชนะ ไม่ทรงใช้พระเมตตาเรื่อยไป หรือไม่ได้ทรงใช้พระขันติทุกเรื่องไป บทแรกของพระพุทธชัยมังคลคาถา กล่าวถึงที่พระพุทธองค์ทรงชนะพญามาร ผู้ขี่ช้างคิริเมขละแวดล้อมด้วยไพร่พลพยุหเสนามารมากมาย โดยทรงอ้าง พระทานบารมีที่ทรงบำเพ็ญเป็นอันมาก เป็นต้น บทที่สองทรงชนะอาละวักยักษ์ ด้วยทรงใช้พระขันติอย่างยิ่งยวดตลอดทั้งรุ่ง บทที่สามทรงชนะช้างนาลาคีรี ที่กำลังเมามันดุร้ายยิ่งนัก ด้วยทรงแผ่พระเมตตา บทที่สี่ทรงชนะองคุลิมานโจรร้าย ที่ถือดาบไล่ฆ่าพระพุทธองค์ ด้วยทรงใช้พระพุทธหฤทัยอันมีฤทธิ์ยิ่ง กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ เอาชนะท่านองคุลิมานสำเร็จ บทที่ห้า ทรงชนะนางจินจมานวิกาผู้กล่าวหาว่ามีครรภ์กับพระพุทธเจ้า ด้วยทรงสงบพระหฤทัยใช้พระสมาธินิ่งอยู่ บทที่หกทรงชนะสัจจกะนิครนเจ้าคารมถือตัวว่าฉลาดปราศจากสัจจะ เป็นคนมืดด้วยทรงใช้พระปัญญาอันรุ่งเรือง บทที่เจ็ด ทรงชนะนาคราช ชื่อนันโทปนันทะ ด้วยทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระเนรมิตกายเป็นนาคราชใหญ่ มีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญานันโทปนันทะ ก็ทรงชนะได้บทที่แปด ทรงชนะใจของพรหมชื่อภกะ ผู้มีฤทธิ์รุ่งเรืองสว่างด้วยทรงวางยาพิเศษ ไม่มียาอื่นเปรียบได้คือทรงเทศโปรด ด้วยพระเทศนาญาณพิเศษ เพียงแปดเรื่อง ที่ยกมาในพุทธชัยมงคล พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้วิธีเอาชนะที่ไม่ซ้ำกันเลย เช่นนี้ก็เป็นคติที่ผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย พึงพิจารณาด้วยดี เมื่อต้องการเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ในชีวิตที่มาในรูปแบบต่างๆกัน จะได้พิจารณาใช้วิธีรับเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นๆให้ถูกต้องเหมาะสม การรับอย่างถูกต้องเท่านั้นที่จะเกิดผลดีได้ การรับที่ไม่ถูกต้องแม้จะเป็นการรับอย่างดีเพียงไร ก็หาเกิดผลดีแก่เจ้าตัวได้ไม่ การทำทุกอย่างที่ถูกต้องเหมาะแก่กาลเทศะเหมาะแก่บุคคลเท่านั้น ที่จะทำให้เกิดผลดีหรือที่อาจเรียกว่า เป็นการได้ชัยชนะได้ ถ้าทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะแก่กาลเทศะ ไม่เหมาะแก่บุคคลแม้จะทำอย่างดีเพียงไร เต็มไปด้วยเมตตาหรือขันติเพียงไรก็หาทำให้เกิดผลดีได้อย่างแน่นอนไม่ อาจจะบังเกิดผลดีได้แต่ความบังเอิญนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาปรารถนาชื่นชม ว่าเป็นความถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่ถือเป็นสิ่งควรปฏิบัติเพราะนั่นไม่ใช่การปฏิบัติเหตุ อันจะเกิดผลสมควรเสมอไป ผู้มีปัญญาพอใจจะปฏิบัติเหตุที่แน่ใจ ว่าจะนำให้เกิดผลดีแท้เท่านั้น การใช้เมตตาดังที่พระพุทธเจ้า ทรงใช้พระเมตตาเอาชนะช้างนาลาคิรีที่เมามันดุร้ายนั้นแม้พิจารณาย่อมเห็นได้ว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมยิ่งกว่าวิธีอื่น ช้างเมามันแม้ดุร้ายพยายามทำร้ายผู้คน ก็ไม่ใช่ว่ามีความรู้สึกแอบแฝงแซงเส ไม่ใช่มีเจตนาจะฆ่าแกงด้วยความอาฆาตแค้นเคืองอย่างไร ความบริสุทธิ์ใจของช้างเมามันนั่นแหละที่ทำให้เมตตาอาจเอาชนะได้ ความบริสุทธิ์ใจของคนผู้เบาปัญญาจริงๆไม่ใช่มีแผนร้ายก็อาจเอาชนะได้ด้วยเมตตา แต่ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นก็ต้องพิจารณา พระพุทธวิธีให้ถูกต้องแล